แมวย่างแล้วเหรอตอนเนี้ย
ไม่รู้เลย
สวัสดีครับทุกเพื่อนๆที่กำลังชมคลิปนี้
ทำเสียงน่าตกใจเลยเหรอ
คือการอยู่ในรถอะมันคืออะไรรู้ไหมพี่โต้จันบอกว่า
มีแมว
มีลูกแมวอยู่ในรถอะแล้วป้านุ่มได้ยินเสียงอยู่ในรถเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะ
แต่ไม่ได้อยู่ในรถแน่นอนมันอยู่ใต้ท้องรถ
เอ้า ไม่ใช่เหยียบไปแล้วเหรอวะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวห้องเลี้ยวนี้แหละเลี้ยวนี้แหละค่อย
เหมือนกัน
มันอยู่ตรงไหนอะ ป้านมลองมาดูดิ มันร้องเงี้ยวเงี้ยวอยู่ใต้ท้องรถเนี่ย พี่โต้ออกมาลูก
อยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ หนักค่ะหนัก เออ เออ
เอาเอามันอยู่ตรงไหนวะ
<laughs> ไม่กระดิก
แทงผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะได้
<laughs>
ฮะไม่ใช่เลย
เฮ้ยเห็นแล้วจาน
อันนี้ ฮะ
มาเห็นแล้วตายไม่ใช่มันตายแล้วเหรอ เนี่ยเห็นมือมันวะเนี่ย
เออเห็นมือ
เอ้ยไปเอาออกมา มันเข้าไปได้ไงวะ มันมีมือตัวเดียวเนี่ยโอ้ยเจอแล้วครับ จัดเราดิทำไงอ่ะเอางานช้างกันไปว่าวะ
หรือว่าเอาอันนี้ยก อันเนี้ย
เห็นมือมันยังครับ
ก็ส่งไปให้แล้วอ่ะ
เห็นยังเห็นมันยังมันยังร้องเนี่ยมันแซงมันร้อนกันแล้ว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 จะมุดยังไงอ่ะแล้วเผื่อมันมีเลือดอ่ะ เอาแล้วถ่าย
การไม่รู้เป็นยังไงก็ไม่รู้
อืมมันตายหรือยังอะลูก
ถ้าตายแล้วเราก็ร้องไห้ ถ้ายังไม่ตายเราก็ก็ไม่ต้องร้องเลยอ่ะ
ทำไมเราต้องร้องอะคะเราเสียใจเหรอคะ
ใช่ ว่าแมวพวกนั้นมันจะมาเอาลูกเองแม่แม่มันเห็นลูกดื้อมันก็เลยปล่อยไว้
ปลาได้แล้วปลาได้อาวุธแล้ว
แบบว่าไม่กล้าจับตัวมันอ่ะ
แม่โดนรถเหยียบก็เป็นอีกอาการหนึ่งนะ
อ่ะอ่ะก้มลงไป มันอยู่ตรงไหนป้าหนุ่มเห็นคนเดียวไงจ๋า
แม่จ๋าหน้ารถ
ไหนมือมันไปไหนแล้วอ่ะ
เอง
ฮะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยมัน เอ้ย เอ้ย
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ
เห็นยังเห็นยัง
เฮ้ย
ทำไมต้องร้องอีกขนาดนั้น
ไม่ใช่ เฮ้ยถ้ามันมันมีชีวิตมันต้องแบบ กระดิกกระดิกหนีดิ นี่นี่นี่แกะตรงนี้
น้ำอะไรย้อยปกๆเนี่ย
น้ำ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 แอร์
อ๋อเหรอ
นี่นี่นี่จัน
หรือว่าเลือด
จันถ้ามันถ้ามันคอแล้วชีวิตอะมัน
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะไม่จาน
ช่วยชีวิตแมวไม่ใช่
อะไรนะ
ไม่ใช่ถ้ามันมีชีวิตเมื่อกี้มันต้องมันต้องหุบมือ
มันมันมันหุบอยู่
มันไม่ได้
คือ กลัวเรา
ขนาด
ออกมาไอ้เหมียวมันพยายามเอามือมันขึ้นเนี่ย ถ้าเราดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงมือมันออกได้เนี่ย
เขาก้มได้อยู่แต่มันอยู่เฮ้ยกูเห็นตัวมันแล้วมันยังไม่ตายจัน
ไม่ตาย
จันมันมันได้
ออกมาลูกออกมา ฮะ
เดี๋ยวมันอยู่ไหนอะ มันมันทำตาแบ๋วเว้ย
มันแบวอ่ะมันตัวเล็กๆอ่ะมันกำลังฟู่ๆดีๆอ่ะ ออกมาลูกออกมา
เนี่ยมันยังบอกไม่ได้
ป้าหนุ่มบอกไม่ได้ ป้าหนุ่มเสื้อ
เนี่ยมันอยู่ตรงร่องร่องปีกตรงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะฮะนี่ไงออกมาแล้วแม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 ว
ออกมายัง
แมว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  ออกมา ออกมาลูกมา
เหมียวเห็นยังเห็นยัง
เห็นอยู่
ออกไปออกไปใครให้มาอยู่ตรงนี้ออกไปเอ้ยออกไปแล้วออกไปแล้ววิ่งไปแล้วนู่น
เอาไปแล้ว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  วิ่งอย่างเร็ว ไปแล้วพี่โต
เมื่อกี้พีเตอร์ไม่ร้องไห้นะ
หรือว่ามันตายเออมันไม่ตายมันตัวเล็กมากเลยนะ
ฝนตกเหรอเนี่ย
มีกี่ ที่จริงมันมีสี่ตัวเลยนะ
เห็นไหมครับเพื่อนๆพี่โตเห็นไหม
ดูไม่ทันแล้ว
เห็นแล้วเมื่อกี้วิ่งจนหลุนเลย
โอเคคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
เอ้ย ตัวเมื่อกี้ปล่อยได้แล้วปิดคลิปแล้วด้วยมันยังมีอยู่อีกครับเนี่ยเนี่ยฟังเงียบ เฮ้ยเนี่ยเฮลเฮลเฮลอยู่เนี่ยอาจารย์
เอายังไง
ไปหาปูราดีกว่า
ไม่ไปเอ้ยปุระเข้าไปทอกเบส
อ๋อเรื่องนี้มันก็มุดไม่ได้เหมือนเก้าอ่ะ
เดี๋ยวเปื่อนพี่นะ
นี่จริงๆแล้วเราต้องไปซื้อเครื่องมาทำขนมจีนนั้นมันอะไรเนี่ยวันเนี้ย เนี่ย เนี่ย แล้วมันทำไมไม่ไปกับเพื่อนเมื่อกี้วะ
มันมุดที่คนละที่กัน
โอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์ปิดคลิปกับพี่โต้ไปแล้ว
พี่โตมันมีอีกตัวหนึ่งสองหรือว่าสามเลยอะ
โอ้ยต้องต้อง
เพราะว่าทั้งหมดมันมีสี่ตัวไง
สามตัว
แล้วทำไมเอามาปล่อยมันเอามาปล่อยเนี่ยเอาเข้าไปเลย
ไม่ มันไม่ได้เอามาปล่อย
เนี่ยเนี่ยเนินเนี้ย
ปล่อยวัดโอเค
อันเนี้ยเนี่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 ย
เอาเนินตรงนี้เลยใช่ไหม
เออค่อยๆหย่อนให้ค่อยๆขับขึ้นไป
ไม่ต้องลงจากรถเลยลูก
โอ้ยเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆเลยตรงเนี้ย เนี่ย จาน เฮ้ยดับเครื่องดับเครื่องทำไมมันเงียบไป เฮ้ยเดี๋ยว
เห็นยัง
รอบนี้ไม่เห็นว่าเมียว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 
มีสามตัวตรงอันนี้มันสองตัวแล้ว
เนี่ยเนี่ยพี่ว่ามันอยู่ตรงเนี้ยเออนั่นแหละที่ที่ที่นั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละ เฮ้ย แล้วมันทำไมมันเงียบอ่ะ
โอ้
ไอ้ก็มาเอามาปล่อยใส่รถทำไมวะ เอาไม่ร้องการสตาร์ทรถแล้วมันถึงจะร้อง ถ้ามันตายมันจะเหม็นรถมากเลยนะเว้ย
เหม็นดิ เฮ้ย เห็นยัง
ไม่มีอ่ะ เออ เมื่อกี้เอาออกไปตัวหนึ่งแล้วตั้มมันเหลืออีกตัวหนึ่งเนี่ย
มันเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่แล้วกลัวมัน
มัน มันจะเอาออกเฉยๆเดี๋ยวเอาไปปล่อยทางอื่น ผมกลัวมันมันตายมันมันเน่ามันเหม็นในรถนะ สตาร์ทรถอะมันถึงจะได้ยินเสียงมันคิดมันร้อง มันจะเป็นแมวย่างแล้วเหรอตอนเนี้ย
ไม่รู้เลย
เฮ้ยเฮ้ย ไอตัวเล็ก โอ้ยแล้วมึงมาเกาะอะไรอยู่ตรงนี้มีอีกวะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยเฮ้ย
ปานมเอา
เฮ้ยพี่โต้อุ้มหน่อย
ไม่อุ้มไม่ให้อุ้ม
นี่นี่ตัวนึงอยู่ตรงนี้ตั้ม
เดี๋ยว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  เอาไว้ดีก่อน ไหนอะ
เนี่ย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 
เมียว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  เมียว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 
โอ้ย มันมาออกอะไรใส่เยอะแยะขนาดนี้วะ
มันไปขนลูกมาจากไหน
โอ้โห เอาไปปล่อยที่ไหนอะไปไปปล่อยไหนอาจารย์
แมวติดอยู่ในรถครับ
อาพี่โต้ หมดหมดแล้วมั้งเนี่ยมีตัวสามตัวแล้วเนี่ยตั้ม
เอ๊ะตัวหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโหมันมันเอามาไว้ในรถเยอะจังวะ
เห็นเห็นเห็น มือลงไม่ได้หรอก
อุ้ย
เอาไว้ไป
ไม่ได้ว่างั้นงี้นะ
เหนียวลงนะลูก
มันทำไมมันเข้ามาอยู่เยอะจังวะเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้ยมีตัวเดียว
แล้ว
ทั้งหมดมี
แมวแสดงว่าแมวอยู่แถวบ้านนี้แหละมั้ง
เออ
อืม
แม่มันต้องอยู่บนละเอาไปขึ้นรถ เดี๋ยวแมวมันจะหาลูกมันเดี๋ยวลุงเพียง
หืม ไปตัวเล็กไปอยู่ไปอยู่บ้านอื่น
เอออยู่ขึ้นมาวัดนี่เออนั่นละ
เฮ้ย พี่โต้ได้แล้ว เฮ้ย มาอยู่อะไรของรถกูเนี่ย
สีเทาด้วย แมวอะไรเงี้ย
เออโอเคเอาเอาไปไปเหมือนแมวเปิดเสียงเลย หนึ่ง สอง สาม อีกตัวหนึ่งก็สี่ครบสี่ตัวพอดีแหละทั้งนั้นน่ะ
ตัวห้าตัว
อ่าโอเคนะครับแล้วก็เมื่อกี้เราก็ได้ทำการช่วยชีวิตน้องแมว กันนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ ปล่อยอยู่ที่บ้านตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็คันนี้ กลับขับมาเมื่อกี้ไปช่วยได้อีกสามเป็นทั้งหมด
สี่ตัว
สี่ตัวนะครับ
ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย